สัพพทานังธรรมทานังชินาติแปลว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ให้เงินทองของใช้มากมายค่า ทั้งเสื้อผ้าหลากสีดีแค่ไหน ทั้งอาหารหวานคาวที่ชอบใจ แต่กินใช้เพียงวันก็พลันหมด
และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่
ส่วนให้ธรรมล้ำเลิศประเสริฐค่า
ช่องอาจารย์กมลวรรณ
สร้างปัญญาแก่นสารตระการรส
ศิษย์อาจารย์ยอด
มิรู้สิ้นกินใช้มิได้หมดธรรมรสแม้น้อยอร่อยนาน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดนะครับเป็นพิธีกรมาโดยตลอด ต้องขอขอบพระคุณแฟนรายการที่ดูรายการของอาจารย์ยอดผ่านช่องทางของอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดและอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ